Content วันโอวัน ทำเงินจากคอนเทนต์ฉบับคนไม่เคยถ่ายคลิปก็ทำได้ครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานการทำคอนเทนต์ที่จะทำให้คุณเนี่ยผลิตคอนเทนต์ทำเงินได้แบบไม่รู้จบเลยครับ โดยที่คุณแค่ดูคลิปนี้จบนะครับ คุณก็จะสามารถคิดถ่ายทำคอนเทนต์ได้ด้วยตัวคนเดียวเลยครับ และผมเชื่อว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดผลิตเงินได้หลายเท่าแน่นอนครับ ผมเอาประสบการณ์ที่ผมทำเงินจากคอนเทนต์มาแล้วนะครับ ระดับ เจ็ด หลักนะครับ ซึ่ง เจ็ด หลักในที่นี้ก็คือยอดขายนะครับ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยมันช่วยให้ผมสร้างแบรนด์สินค้า รับค่าโฆษณาค่านายหน้า และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ใช้คอนเทนต์ทำเงินได้ คุณควรที่จะดูคลิปนี้ให้จบครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไร้สาระใช่ไหมครับ การทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็คือการถ่ายรูปถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียเต้นดิ้นดิ้นเอาไปลงให้คนดูหน้าไม่อายแล้วก็ขายตัวเองออกสื่อแล้วก็ได้เงิน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ นั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์เลยครับคอนเทนต์นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือออกมาเต้นรำทำกินนะครับ แต่จริงๆแล้วคำว่าคอนเทนต์เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารเท่านั้นเองครับเพราะว่าตอนที่เราเด็กๆพ่อแม่เล่านิทานให้เราฟังนั่นก็คือคอนเทนต์เหมือนกันครับ ทุกวันนี้ที่เราเมาส์กับเพื่อนคุยกับเพื่อนที่ออกมาจากปากทุกคำมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นคอนเทนต์ทั้งนั้นครับคำถามคือในเมื่อปกติแต่ทั้งชีวิตของเราเราก็สื่อสารและก็ใช้คอนเทนต์เป็นปกติอยู่แล้วทำไมเราถึงไม่เอามันมาเป็นเครื่องผลิตเงินให้เราด้วยล่ะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ยยังไงคนอื่นเขาก็ทำนะครับ ประเด็นคือคุณจะเป็นคนที่คอยเหน็บแนมคนอื่นว่าเฮ้ยโอ้แม่งอยากเด่นอยากดังว่ะหรือคุณจะเป็นคนที่อยู่บนหน้าจอมือถือชาวบ้านแล้วก็นั่งนับเงินสบายชิวๆกันครับ แน่นอนครับคุณเลือกได้ และถ้าคุณพร้อมแล้วนี่คือคอนเทนต์วันโอวันครับ ข้อที่หนึ่งครับ no one care ครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อนเลยนะ number one เลยนะสำคัญที่สุดเลย คือไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้นหรอกครับ ทุกคนนะมันล้วนสนใจตัวเองกันทั้งนั้นคลิปนี้คุณก็ไม่ได้สนใจว่าโอ้ยไอ้แว่นนี้แม่งเป็นใครวะ แต่คุณสนใจข้อมูลที่ผมกำลังจะบอกคุณ เพราะมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณทำให้คุณเนี่ยทำคอนเทนต์ได้ดีขึ้น หรือทำให้คุณเนี่ยสามารถหาเงินได้มากขึ้น ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ก็จะมีคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมดาราเขาไม่เห็นต้องมาให้ประโยชน์หรือมาสอนอะไรใครเลยทำไมก็ยังมีคนดูเขาอะมันจะโยงมาถึงเรื่อง shifting ครับ shifting คืออะไร มันคือการย้ายจากจุด A มาจุด B ครับ ยกตัวอย่างเช่น จากอารมณ์บูดกลายมาเป็นอารมณ์ดีครับ หรือจากไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างกลายเป็นรู้เรื่องครับ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะครับ สมมุตินะครับวันนี้ครับคุณเนี่ยต้องไปปาร์ตี้สังสรรค์งานบริษัทครับ แล้วในงานวันนี้เนี่ยมันมีคนเดินมาคุยกับคุณสามคนนะครับ คนแรกเนี่ยเขาเดินมาชวนคุยครับ แล้วเขาก็พูดแต่เรื่องของเขาเขาทำอาชีพนี้อยู่นะอยู่แผนกนี้นะ เดือนนี้โอ้โหเนี่ยเพิ่งซื้อรถเนี่ยแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยแผนจะไปเที่ยวคำถามคือคุณอยากจะฟังเขาไหมครับ ไอ้คนเนี้ยอยู่ดีมันก็เดินมาพูดอะไรเรื่องของมันไม่เรื่องของมันคนเดียวเลยคำตอบคือก็ไม่ได้อยากฟังใช่ไหมครับเรื่องของเขาเราจะสนใจทำไมทีนี้มาถึงคนที่สองครับคนที่สองเนี่ยเขาเดินมาถามคุณเว้ยเฮ้ยวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างครับคุณ enjoy ไหมเฮ้ยนี่ทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ยเอาคุยกันไปคุยกันมาเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังทำช่อง YouTube อยู่และเขาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำช่อง YouTube อยู่เหมือนกันแล้วพอเปิดไปเปิดมาไปดูช่องเขาเฮ้ยผู้ติดตามเขาเยอะซะด้วยเว้ยแล้วเขาก็เลยแนะนำเทคนิคการทำคลิปเทคนิคการตัดต่อให้ฟังว่าเอ้ยโอ้ต้องทำอย่างนี้นะเดี๋ยวคนดูจะได้ชอบทำแบบนี้นะทีนี้คนที่สองเนี่ยคุณก็เริ่มอยากคุยด้วยอยากใช้เวลาอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมครับมาถึงคนที่สามครับคนสุดท้ายแต่คนนี้แปลกหน่อยครับก่อนที่เขาจะเดินมาหาเราเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นพิธีกรบนเวทีมาก่อนขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแป๊บนึงแล้วเขาก็เล่นมุกขอเชิญพับกบเฮ้ยขอเชิญพบกับเฮ้ยทำคุณฮาแตกไปทีนึงแล้วพอเขาเดินลงมาจากเวทีเดินมาชวนคุณคุยคำถามคือคุณพอจะอยากคุยกับคนคนนี้ไหมครับก็อาจจะนิดหน่อยถูกปะเพราะเขาทำให้คุณฮาแตกไปทีนึงแล้วอะคุณก็คิดว่าเอ้ยเขาเดินมาคุยเนี่ยมันจะทำให้กูฮาแตกอีกทีไหมวะประเด็นคือการ shifting เนี่ยหรือการย้ายจากจุด A มาจุด B เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสามคนนี้รู้ไหมครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับคุณลองดูครับว่าคนแรกเนี่ยที่แบบอยู่ดีๆก็เข้ามาทักคุณแล้วก็พูดแต่เรื่องของเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณเนี่ย shifting อะไรเลยถูกต้องไหมครับหมายถึงว่าคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้คุณเนี่ยจากอารมณ์บูดกลายเป็นอารมณ์ดีขึ้นหรือจากคนไม่มีความรู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณได้ความรู้มาจากเขาไม่มีเลยถูกต้องไหมครับทีนี้มาลองดูของคนที่สองครับที่เขาแนะนำทริคการทำ YouTube ให้คุณเนี่ยคำถามคือคุณคิดว่าทำไมคุณถึงอยากคุยกับคนนี้ต่อครับคำตอบก็คือมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยกำลัง shifting คุณจากจุด A ไปจุด B อยู่ครับยังไงรู้ไหมครับเขาก็กำลังแบบทำให้คุณเนี่ยจากคนที่ไม่รู้ทริคบางอย่างของการทำ YouTube เนี่ยกลายเป็นคนที่รู้ทริคบางอย่างในการทำ YouTube ทีนี้เริ่มมองเห็นภาพขึ้นเลยยังครับแล้วคนที่สามล่ะเขาทำอะไรให้คุณจำได้ไหมครับว่าก่อนที่เขาจะเดินมาคุยกับเราเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นพิธีกรบนเวทีแล้วก็ทำให้คุณฮาแตกไปทีนึงนั่นแหละครับเขากำลัง shifting คุณจากอารมณ์บูดๆหรืออารมณ์เฉยๆให้กลายเป็นอารมณ์ดีขึ้นมาไงครับมันก็เหมือนกับดาราครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเล่นหนังเขาเล่นละครเขาให้ความบันเทิงกับคุณพอเขาเล่นหนังตลกก็ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นเขาเล่นหนังเศร้าก็ทำให้คุณอินขึ้นการที่เขามาทำคอนเทนต์แล้วถึงแม้เขาไม่ได้มาให้ความรู้อะไรกับคุณแต่คุณก็ยังดูเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเคยทำให้คุณเนี่ย shifting มาแล้วครับแล้วคุณก็แค่อยากดูเขาเผื่อว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย shift ได้อีกครั้งหนึ่งคุณว่าจริงไหมครับเพราะงั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาครับพอยสำคัญคือถ้าคุณยิ่งทำให้คนเนี่ย shift จากจุด A มาจุด B ได้มากแค่ไหนคอนเทนต์คุณก็ยิ่งมีคุณภาพมากเท่านั้นคนก็จะอยากใช้เวลาอยากใช้ลูกตาดูคุณมากที่สุดใช้เวลากับคุณมากที่สุดเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนที่เสพหรือคนที่ดูคอนเทนต์คุณเนี่ยเขากำลังจ่ายสิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตเขาอยู่นะครับนั่นก็คือเวลาของเขาครับสิ่งที่มันไม่สามารถขอคืนขอ refund ได้เพราะงั้นนะครับเวลาทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยคุณต้องใส่ให้สุดให้คุ้มกับเวลาของเขาและเขาจะรักคุณเองอัตโนมัติครับข้อที่สองครับ Money or Passion ครับ มาถึงเรื่องสำคัญกันครับ ผมอยากให้คุณเลิกโลกสวยเลิกฟุ้งซ่านและคิดเรื่องความเป็นจริงกันครับ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณทำคอนเทนต์เนี่ยไปเพื่อ money หรือ passion ครับ เพราะอะไรเรื่องนี้ถึงสำคัญรู้ไหมครับ มันเป็นเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางหรือหน้าตาคอนเทนต์ของคุณการสื่อสารของคุณว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับสำหรับคนที่บอกว่าทำเพื่อ passion ล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ครับที่คุณอยากทำคุณจะตื่นเช้ามาอัดคอนเทนต์อะไรก็ตามใจคุณเลยครับ และถ้าคอนเทนต์คุณมันดันไปตรงใจใคร หรือมันดันไปช่วยใครบางคน shifting ได้เนี่ย คุณจะเริ่มมีผู้ติดตาม แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีเอกลักษณ์หล่อสวยระดับพระเอก หรือเป็นตลกขั้นเทพนะครับ มันค่อนข้างที่จะทำเงินได้ยาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าสมมติผมทำคอนเทนต์ตาม passion ผมเนี่ยนะ คลิปแรกผมก็จะมานั่งร้องเพลง cover คลิปสองก็แบบไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดังอะไรอย่างเงี้ยคลิปสามก็อาจจะวันว่างๆของฉันคำถามคือคุณคิดว่าจะมีคนมาดูผมไหมล่ะครับ เพราะงั้นเราจะมาโฟกัสที่คนที่ทำเพื่อ money กันครับ สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจเลยก็คือ money always come from people ครับ เงินมาจากคนเสมอครับ แต่จะทำยังไงให้คอนเทนต์เนี่ยมันสร้างเงินได้นี่แหละครับ คือประเด็น นั่นจึงเป็นที่มาของข้อที่ สาม ครับ Only one man ครับ คือคุณต้องหาคนที่ใช่เพียงคนเดียวของคุณให้เจอ เพื่อทำคอนเทนต์ให้คนคนนั้นคนเดียวครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ย้อนกลับไปนะครับ เรื่องคนที่สองจำได้ไหมคนที่สองนี่มาชวนเราคุยเรื่อง YouTube อะผมถามคุณว่าถ้าสมมติเขาเปิดคอร์สสอนทำ YouTube ให้ดังให้ปังเนี่ยแล้วคุณกำลังหาลงคอร์สเรียนอยู่พอดี คุณจะไปเรียนกับเขาไหมครับคำตอบก็คือใช่ถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้กลับกันถ้าวันนั้นคนที่สามนี่เขาเป็นพิธีกรที่คุณทำคุณฮาแตกไปทีนึงอะวันนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเปิดคอร์สสอนทำ YouTube เหมือนกันนะคำถามคือคุณจะไปเรียนกับเขาปะคำตอบคือไม่ถูกต้องมากจะไปเชื่อได้ไงว่าเขาจะสอนดีอะเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหมครับ มันเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคนเราครับ มักจะชอบติดป้ายชื่อไว้ให้กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเคยไปทำฟันกับหมอฟันคนหนึ่งมานะ คุณก็จะปักป้ายไว้ให้หมอคนนี้ว่า เอ้ย หมอคนนี้เขาคือหมอฟันเว้ย เวลาคุณไปเจอเขาข้างนอกเนี่ย ถึงเขาไม่ได้ใส่ชุดกาว คุณก็จะจำได้ว่า เฮ้ย คนนี้เขาคือหมอฟันนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าถึงแม้เขาจะเลิกเป็นหมอฟันไปแล้วนะ แล้วเขาแบบผันตัวไปขายหมูอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่คุณไปเจอเขาที่เขียงหมูคุณก็จะยังเรียกเขาว่าเฮ้ยหมอฟันอยู่อ่ะ คุณว่าจริงปะเพราะงั้นสิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องหา only one man ของคุณให้เจอ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ทิ้งให้คุณไปหาเองหรอก จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเทคนิคในการหาคนคนนั้นอยู่ครับ ซึ่งมันโคตรง่ายง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะ คนคนนั้นส่วนมากของทุกคนนะครับ จริง ๆ แล้วมันก็คือคุณในเวอร์ชั่นเมื่อก่อนในเรื่องเรื่องนั้นครับ ทีนี้หลายคนจะเริ่มงงแล้วเริ่มสับสนแล้วว่าฮะอะไรนะกูเวอร์ชั่นก่อนคือยังไงอะไรวะจำได้ไหมครับที่ผมบอกคุณไปว่าคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยคือคอนเทนต์ที่ shifting คนจากจุด A ไปจุด B ผมถามคุณว่าคุณคิดว่าไอ้ไอ้นายคนที่สองเนี่ยก่อนที่เขาจะเอาเทคนิคทำ YouTube คำแนะนำมาเล่าให้คุณฟังได้นะมาช่วยคุณได้ เขาเคยผ่านประสบการณ์ที่เคยทำช่องแล้วไม่ปังมาก่อนไหมทำช่องแล้วไม่มีคนดูมาก่อนไหมจนเขาได้เรียนรู้วิธีการได้ค้นพบวิธีการเทคนิคต่างๆ และมันทำให้ช่อง YouTube เขาได้ shifting จากไม่มีคนดูเนี่ยกลายเป็นมีคนดูช่องปังได้ หรือคุณคิดว่าไอ้คนที่สามเนี่ยก่อนที่เขาจะทำให้คนตลกได้ให้คนฮาได้ขำมุกเขาได้ เขาก็ต้องไปจำไปเรียนรู้วิธีการพูดเทคนิคพูดมุกตลกให้ฮาก่อนไหมเขาถึงจะทำให้คนอื่นเนี่ยตลกได้ในวันนั้น จริงๆแล้วนะครับทุกคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยล้วนแล้วแต่เคยช่วยตัวเอง shifting มาแล้วทุกคน และเขาก็กำลังเอาเนื้อหาทักษะและวิธีการต่างๆ ที่เขามีเนี่ยบวกกับประสบการณ์ของเขามาย่อยมาถ่ายทอดเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะส่งต่อและทำให้คนดูของเขาเนี่ย shifting เหมือนเขาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเลือกเรื่องที่คุณหรือประสบการณ์ของตัวคุณเองที่คุณเคย shifting จากเรื่องที่แม่งไม่ดีที่คุณทำได้ไม่ดีกลายเป็นทำได้ดีมาก่อนสักเรื่องนึงยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณในเมื่อก่อนนะอาจจะเคยร้องเพลงไม่เป็นร้องเพลงไม่เพราะร้องเพลงผิดคีย์แต่ตอนนี้คือคุณร้องเพลงตรงคีย์แล้วก็ร้องเพราะขึ้นเยอะร้องแบบเสียงใสกริ้งเลยหรือเมื่อก่อนเนี่ยคุณเป็นคนที่มีสิวเต็มหน้าหน้าไม่ใสหน้ามีรอยดำรอยแดง แต่ตอนนี้คือหน้าใสกริ้งไม่มีสิวเลยสักเม็ดหรือเมื่อก่อนนะคุณเป็นคนไม่มีวินัยเลย แต่ตอนนี้มีวินัยมากขึ้นเยอะแล้ว คุณก็ไปเอาเรื่องพวกนี้แหละเรื่องที่คุณเคยผ่านมาแล้ว ประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมาแล้ว ซึ่งเทคนิคในการเลือกก็คือให้คุณพยายามเลือกสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ และก็สิ่งที่คุณเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมันได้ทั้งวัน เพราะเชื่อผมเลยครับว่าในตอนแรกเนี่ยที่มันยังทำเงินไม่ได้ ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณไม่แบบแม้แต่จะชอบมันเลย คุณทำต่อลำบากแน่ๆครับทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อว่าเฮ้ยพอเรามีเรื่องที่อยากทำแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าต้องเอาประสบการณ์การ shifting ของเราเนี่ยที่เคยผ่านมาเนี่ยเอามาถ่ายทอดเอามาส่งต่อให้คนอื่น แต่คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องทำหัวข้อเรื่องไหน ควรเอาเรื่องอะไรมาพูดบ้างต้องเอาเรื่องไหนมาพูดก่อนมาพูดหลังยังไง เราก็จะมาดูกันที่เรื่องข้อที่สี่ครับ content idea ไอเดียที่เราสามารถนำมาใช้ได้แน่นอนครับ ผมจะไม่แนะนำให้คุณว่าเฮ้ยต้องไปหาหนังสืออ่านไปเสพนู่นไปดูคลิปนี่อย่างเดียวครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคุณลองคิดดูนะครับว่าการที่คุณเนี่ยไปเสพสื่อคนอื่นมาอย่างเดียว แล้วก็เห็นคนนั้นดีคนนี้ดีแล้วก็เอาลองมาเอาทำตามบ้าง ผมถามว่าแล้วคุณจะไปแตกต่างกับเขาได้ยังไงอะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันดีในคนที่เขาเนี่ยทำคอนเทนต์มาสักพักแล้ว เพราะการที่เอาไอเดียจากคนอื่นที่ถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลเนี่ยมาดัดแปลงเป็นสไตล์เราเนี่ยมันจะได้ทั้งความแตกต่างและก็ความน่าสนใจ แต่สำหรับคนที่เริ่มต้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเข้าใจสไตล์ของตัวคุณเองก่อน คุณต้องลองเอาสิ่งที่อยู่ในตัวของคุณ สิ่งที่อยู่ในหัวของคุณออกมาก่อนถ้าคุณมัวแต่ไปทำตามคนอื่นนะครับทำตามคนนั่นทีคนนี้ที มันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนชินที่จะลอกชินที่จะก๊อปไปเลยครับ และท้ายที่สุดครับมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีความเป็นต้นฉบับพูดง่ายๆ ก็คือมันจะไม่มีความเป็นตัวคุณเองเลยทีนี้คำถามคือแล้วจะเริ่มต้นยังไงจะเอาไอเดียมาจากไหน วิธีการคือให้หาไอเดียมาจากปัญหาของตัวเองในเวอร์ชันก่อนครับ หมายความว่ายังไงครับ ไปเรื่องเดิมครับ คือเรื่องการ shift จากจุด A มาจุด B คุณเคย shift จากอะไรมาบ้างครับ ลอง list มันออกมา หนึ่งถึงสาม ข้อครับยกตัวอย่างเช่นคุณเคยเป็นคนที่สิวเนี่ยเต็มหน้ามาก่อน แต่คุณมีวิธีการมีเทคนิคในการรักษา จนตอนนี้โอ้โหคุณรักษามาจนมันหายแล้วหน้าคือกลับมาใสกริ้งแล้ว หรือแต่ก่อนนะคุณเป็นคนที่ตื่นเช้าไม่ได้เลย แต่ตอนนี้คือตื่นเช้าได้แล้วเพราะลองใช้เทคนิคจากหนังสือบางเล่ม มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวหวือหวาอะไรเลย ขอเพียงแค่คุณเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์ในการ shifting มาแล้วกับตัวคุณเอง และคุณรู้เหตุผลในการ shifting ครั้งนั้นว่ามันมาจากอะไรจากวิธีการแบบไหน และสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือโคตรง่ายครับคืออะไรครับ คือคุณก็แค่เอามันไปทำเป็นคอนเทนต์ครับ เอาเหตุการณ์ที่คุณ shifting มาเนี่ยไป sharing แบ่งปันให้กับคนอื่น โดยคุณก็เขียนเป็นขั้นตอนออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าเฮ้ยแต่ตอนนั้นนะที่คุณเป็นสิวนะ คุณทำอย่างนี้นะอ่ะข้อที่ หนึ่ง คุณกินน้ำนะวันละ สอง ลิตร ข้อที่ สอง ใช้ double cleansing ทุกครั้งที่ล้างหน้านะ ข้อที่ สาม ก็คือไปกดสิวทุกเดือน ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเป็นแบบตอนนี้ครับ ก็คือสิวหายหมดแล้วหน้าใส เห็นไหมครับ แค่นี้คุณก็ได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วครับ ทีนี้ปัญหาคือพอทำไปได้สักระยะสักพักหนึ่งครับ มันจะเกิดอาการอาการหนึ่งครับ คือคุณจะเริ่มตันครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าปัญหาที่คุณเคยมีในอดีต และแก้ไขมันได้เนี่ยมันเริ่มหมด มันจะค่อยโยงมาถึงเรื่องของการเสพครับ ถ้าคุณเดินมาเส้นทางสายนี้แล้วนะครับ คุณต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ครับ คุณจะต้องเลือกเสพสื่อชั้นดี วัตถุดิบชั้นดีของชั้นดีเท่านั้นครับ ถ้าคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรักษาสิวใช่ไหมครับ แต่คุณใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันของคุณเนี่ยเสพข้อมูลหรือข่าวเกี่ยวกับชีวิตดารา ดูละครช่อง สาม หรือดูสตอรี่ ไอ จี เพื่อนอย่างเนี้ยคำถามคือคุณคิดว่าคุณจะเอาข้อมูลที่มีประโยชน์ในการรักษาสิวในการดูแลหน้าจาก ไอ จี Story เพื่อนคุณได้ไหมครับ หรือข่าวดาราได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเสพสื่อชั้นดี วัตถุดิบชั้นดีที่มันเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ที่คุณทำครับ และแน่นอนครับถ้าคุณทำตามที่ผมบอกมาในขั้นตอน Only One Man นะครับ คุณจะมีแนวทางคอนเทนต์เพื่อคนคนนั้น โดยเฉพาะอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ คุณก็แค่ลองนึกภาพกลับกันว่า เฮ้ย คนคนนั้นน่ะเขาจะอยากรู้เรื่องอะไรบ้างเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำคอนเทนต์รักษาสิวใช่ไหมครับ กับคนที่เขาเป็นสิว คนที่เขาคุณก็คิดว่าคนที่เขาเป็นสิวเนี่ยเขาน่าจะอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอีกบ้าง อาจจะอยากดูวิธีลดรอยสิวไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากดูวิธีแต่งหน้าปิดรอยดำรอยแดงไหม อยากรู้วิธีดูแลผิวหน้าไหมอยากรู้หัตถการหรือเลเซอร์ตัวไหนที่ควรทำหน้าที่ของคุณก็แค่ใช้เวลาแทนที่จะเอาไปส่องสตอรี่เพื่อนเอาเวลาไปเสพข่าวดาราเนี่ยให้เปลี่ยนเอาเวลาพวกนั้นเนี่ยไปเสพคอนเทนต์ที่คนดูของคุณเนี่ยเขาอยากดูไปเสพสื่อชั้นดีไปเสพวัตถุดิบชั้นดีและคลังในหัวคุณเนี่ยมันก็จะเริ่มเก็บข้อมูลและไอเดียมันก็จะเริ่มมาเองครับข้อที่หกครับอย่าขายแค่คอนเทนต์ครับ หลายคนเนี่ยโคตรพลาดและก็ประมาทไปหน่อยในการทำคอนเทนต์ครับคืออะไรครับคือหวังพึ่งเงินหรือค่าโฆษณาจากคอนเทนต์มากเกินไปครับจนไปยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่ายอดวิวครับก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า เดือนคุณเห็นไหมครับว่ามีคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใน YouTube นะครับเจ้าใหญ่ๆช่องดังๆนะครับออกมาร้องกันละนาวโดนปิดการมองเห็นยอดวิวน้อยยอดเงินแย่บ้างจนบางช่องเนี่ยถึงกับแบบเลิกทำไปเลยก็มีประเด็นคือคนส่วนมากที่เริ่มต้นทำธุรกิจคอนเทนต์เนี่ยมักมองตื้นเกินไปครับมองว่าเงินเนี่ยมันสามารถมาได้ทางเดียวก็คือทางการทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ดีๆยอดวิวปังๆแล้วก็ได้เงินเป็นล้านๆเหมือน มิสเตอร์ Beast อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ครับแต่คุณต้องทุ่มเททุ่มแรงเอาจริงเอาจังแบบบ้าตายเหมือน มิสเตอร์ Beast อะแต่คุณลองคิดดูนะครับว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณไม่ต้องไปพึ่งแม่น้ำสายเดียวกับสิ่งที่เรียกว่ายอดวิวอะแต่คุณสามารถทำเงินได้หลายช่องทางมีแม่น้ำให้คุณใช้หลายสายโดยที่คุณเนี่ยใช้แรงแทบจะเท่าเดิมคือคอนเทนต์ยังไงคุณก็ทำอยู่แล้วแต่คุณเพิ่มสินค้าสองอย่างนี้เข้าไปให้กับธุรกิจคุณครับนั่นคือข้อที่เจ็ดครับ Product and Service ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าคนส่วนมากเนี่ยโคตรพลาดเลยเพราะว่าในตอนแรกที่เริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่เคยมีเรื่องพวกนี้อยู่ในหัวเลยถูกต้องไหมครับแล้วพอรายได้หรือเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับยอดวิวหมดเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็จะไปรีบหาของมาขายไปรีบหาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มา tie-in แล้วสุดท้ายก็ขายไม่ออกทีนี้มันก็จะรวนไปทั้งระบบครับเพราะคุณคิดว่าของที่เอามาขายเนี่ยมันต้องเอาเงินมาจากไหนไปลงทุนล่ะครับก็เงินรายได้จากค่าโฆษณาที่เกิดจากยอดวิวนั่นแหละถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นลูปนรกครับเงินยอดวิวเนี่ยก็ได้น้อยนิดแล้วเอามาลงทุนซื้อของมาขายก็ขายไม่ออกอีกสุดท้ายครับมันก็เลยทำให้ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับก็ต้องเลิกทำไปในที่สุดประเด็นคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหานี้หรือวางระบบป้องกันไว้ให้มันก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำได้ครับโดยสเต็ปที่ต้องทำนะครับก็มีดังนี้ครับ หนึ่งครับตอนที่คุณนะครับเริ่มทำคอนเทนต์คุณรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับว่าคนดูของคุณคือใครยกตัวอย่างเช่นเคสเดิมเลยถ้าคุณทำคอนเทนต์รักษาสิวด้วยงบศูนย์บาทเนี้ยคนดูของคุณก็คือคนที่ก็คือกลุ่มคนที่มีปัญหาสิวและก็อยากรักษาสิวให้หายถูกต้องไหมครับสองคุณต้องเริ่มคิดกลับไม่ใช่แค่คอนเทนต์ที่เขาอยากดูแล้วครับแต่คุณต้องคิดกลับเรื่องสินค้า หรือบริการที่เขาอยากได้ด้วยครับ เช่นคุณคิดว่าคนที่เขาเป็นสิวเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไรบ้างครับ ครีมรักษาสิว ยาแต้มสิว มาร์กหน้ารักษาสิวที่กดสิว ยาละลายหัวสิวไหม หรือถ้าเป็นบริการครับคุณคิดว่าคนเป็นสิวเนี่ยน่าจะอยากได้บริการแบบไหนครับ บริการกดสิวไหม บริการรักษาสิว บริการ personal care รับปรึกษาปัญหาสิวอะไรอย่างนี้ได้ไหมสามครับ สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่ไปรีบผลิตสินค้าหรือบริการที่เราคิดเมื่อกี้นะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องไปหาสินค้าหรือบริการที่คุณคิดว่าดีกับเขา แล้วคุณต้องทำเป็นนายหน้าก่อน ใช่ครับ ผมจะไม่บอกให้คุณเนี่ยไปรีบผลิตสินค้าหรือไปทำบริการอะไรอย่างนั้นครับ เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าการที่คุณผู้เริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยยังไม่มีฐานคนดูยังไม่มีฐานผู้ติดตามนี่อยู่ดีๆคุณพุ่งภาพลงทุนซื้อสินค้ามาขายเลยเนี่ยผมถามคุณว่าใครเขาจะกล้าซื้อคุณครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มจากการเป็นนายหน้าขายสินค้าหรือบริการของคนอื่นก่อนครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ คุณต้องเริ่มเอาสินค้าหรือบริการนั้น tie-in ในคอนเทนต์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำคอนเทนต์รักษาสิวด้วยงบร้อยบาทอย่างเนี้ยให้คุณเริ่มแปะลิงก์สินค้า Affiliate ที่มันอยู่ในคลิป แล้วก่อนจบคลิปคุณก็บอกว่าเฮ้ยถ้าใครอยากได้ครีมตัวนี้นะครับสามารถกดลิงก์ในใต้คอมเมนต์ใต้ description ได้เลยครับ แต่ถ้าคุณจะทำนายหน้าเป็นบริการยกตัวอย่างเช่น คุณทำคลิปคอนเทนต์วิธีหน้าใสไร้สิวใน หนึ่ง ปีนะแล้วในคลิปคุณก็ไปกดสิวทุกเดือนเลยที่ร้านร้านหนึ่งไม่ให้คุณเนี่ยไปคุยกับเจ้าของร้านนะว่าเอ้ยเนี่ยหนูเนี่ยทำ YouTube นะทำช่องรักษาสิวดูแลหน้าอะไรอย่างเงี้ยเปิดช่องให้เขาดู แล้วก็ต่อรองกับเขาว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ถ้าหนูลงคลิปเนี่ยแล้วหาลูกค้าให้พี่เพิ่มได้เดือนละ สิบยี่สิบ คนอย่างเงี้ยแล้วพี่พอจะให้ค่าคอมมิชชั่นหนูได้ไหมคะเชื่อผมนะครับแทบร้อยทั้งร้อยนะครับเขาตอบตกลงแน่นอนครับและคุณก็แค่พูดในคลิปหรือคอมเมนต์ให้คุณบอกเฮ้ยมาจากคลิปนี้หรือมีโค้ดอะไรก็ได้ ไปคุยกับเจ้าของร้านบอกเจ้าของร้านดีลกับเขาเราได้ค่าคอมเขาได้ลูกค้าเพิ่ม คนดูได้ร้านกดสิวดีๆทำให้สิวหายโคตร win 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 ครับขั้นตอนที่ห้าครับ step สุดท้ายคือคุณต้องค่อยเริ่มผันจากนายหน้าครับกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ครับโดยวิธีการที่เสี่ยงน้อยที่สุดแล้วก็มั่นใจได้มากที่สุด คือคุณอย่าเพิ่งไปผลิตสินค้า อย่าเพิ่งไปสั่งผลิตสินค้าครับแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณแค่ไปทำตัวอย่างมาอันนึงก่อนครับไปขึ้นตัวอย่างมาอันนึงก่อน แล้วเอาสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาทำคอนเทนต์และเปิด pre-order ครับเอาไป test ก่อนว่ามันขายได้จริง ไม่งั้นคุณลองคิดดูนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณสมมุติไปทำเจลแต้มสิวอย่างเงี้ยเอาเงินลงทุนหลักแสนหลักล้านไปลงทุนผลิตออกมาขายปุ๊บปรากฏขายไม่ออกคุณทำยังไงอะครับถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเองครับว่าสินค้าเนี่ยมันจะขายดีทุกอย่างครับมันต้อง test มันต้องทดลองทั้งหมดครับแต่ในขั้นตอนนี้คุณจะได้เปรียบคนที่ไม่เคยแม้แต่จะเป็นนายหน้าขายสินค้าในคอนเทนต์ตัวเองมาก่อนครับเพราะว่าคนดูของคุณเนี่ยเขาจะชินกับการขายของคุณแล้ว จะชินกับลักษณะคอนเทนต์ที่มีการสอดแทรก มีการ tie-in สินค้าของคุณแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยเขามีโอกาสที่จะซื้อมากกว่า และก็เปิดใจได้มากกว่า ถ้าเทียบกับคนที่ไม่เคยทำนายหน้ามาก่อน และคุณก็แค่ test จากคอนเทนต์ก่อนว่ามีคนสนใจเยอะไหม เช่นคุณอาจจะทำรีวิวเจลแต้มสิวของแบรนด์เราเองเนี่ยแล้วก็ดูกระแสตอบรับว่าเฮ้ยมีคนสนใจไหมถ้าถ้ามีคนสนใจเยอะคุณก็เปิด pre-order ให้คนสั่งเข้ามาก่อน เอาเงินเข้ามาก่อน และก็เอาเงินก้อนนั้นที่คนสั่งเข้ามาไปสั่งผลิตครับ กลับกันถ้าคอนเทนต์ไม่มีคนดู pre-order ไม่มีคนสั่ง คุณก็แค่เปลี่ยนสินค้า แล้วก็ test ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสินค้าที่มันใช่ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือคอนเทนต์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากเริ่มสร้างธุรกิจออนไลน์ทำเงินจากออนไลน์แบบจริง ๆ จังๆนะครับ ตอนนี้ผมมีคลิปสอนสร้างธุรกิจออนไลน์จากศูนย์ถึงแสน ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ ถ้าใครพร้อมลุยแล้วก็กดที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ